สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกดกับคุณพี่จะออกไป ซื้อยากันค่ะ คุณพี่รู้สึกไม่ค่อยสบาย ก็เลยจะไปซื้อยาที่สตาร์มินิมาร์ท แล้วเกดก็คิดว่าไปหาของกินแถวๆนั้นด้วยก็ดีค่ะ จากถนนที่คึกคักคึกคืนนะคะ รถติดคนติดจนแทบจะเดินไม่ได้อะค่ะ วันนี้ เดินสบายเลยค่ะ อ๋อร้านขายแว่นตาเขาเปิดแล้วนะคะ เขาปิดไปพักหนึ่งอะค่ะ เกดอะเคยมาถามคอนแทคเลนส์รายเดือนที่เราซื้อกันคู่ละ185 200เนี่ยค่ะ เขาขายคู่ละ360ค่ะ เว้ยร้านแลกเงินก็เปิดแล้วค่ะ เขาปิดไปตั้งนาน หรือว่าเขาปิดช่วงสงกรานต์ก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ร้านเริ่มกลับมาเปิดเยอะแยะเลยค่ะ ทุเรียน ร้านส้มตำก็เปิดแล้ว อันนี้เป็น บ้านพักเด็กเร่ร่อน Street Children Center เพื่อนเกดอะค่ะ อันนะคะอยู่ตึกนี้อยู่หอนี้ แล้วเจ้าของหอเขาก็ส่งบิลค่าห้องไปให้อันทาง WeChat อันก็ตอบเขามาว่า รอให้ด่านเปิดก่อนได้ไหมคะ ตอนนี้บริษัทปิดพนักงานทุกคนกลับบ้านที่ประเทศไทยหมด ไม่มีใครไปจ่ายค่าห้องให้ เจ้าของหอส่งเลขบัญชีไปค่ะ ตึกนี้ใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่เปิดนะ เอ๊ะหรือว่าเขาเปิดแล้วเกดไม่รู้มีคนตากผ้าอยู่บนตึกด้วยอะค่ะ นี่ค่ะร้านกะเพราไก่ที่อร่อยที่สุดในปอยเปตค่ะ ตอนที่ด่านปิดที่แรกประมาณ5วันแล้ว เกดก็โทรมา กะเพราไก่ตัวหนึ่งเขาบอกว่า ไม่มีของขายเลย ไปตลาดไม่มีใครขายของเลย ไม่มีอะไรขาย เมื่อก่อนซอยนี้คึกคักมากเลยนะคะ ซอยผลไม้แต่ว่าตอนนี้เขาปิดอยู่ค่ะ เขาก่อสร้างอยู่แล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายด้วยค่ะ เกดต้องไปทางนี้ค่ะ อุ้ยตลาดเริ่มกลับมาคึกคักแล้วอะค่ะ เมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้วอะไม่มีคนเลยเงียบมากค่ะ เฮ้ยรถเก๋มากเลยอ่ะ ตรงนี้ค่ะข้างในก็คือเป็นสตาร์แมนชั่นแล้วเขาก็ปิดประตูแล้วใครที่จะเข้าจะออกก็ปีนกำแพงกันตรงนี้ค่ะ เกดก็เคยปีนนะ เกดนะคะไม่ได้ออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยหลายวันแล้วอะ แล้ววันนี้ออกมารู้สึกเฮ้ยผู้คนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมปกติแล้วคือเขาก็คงกักตัวกันไปนานพอสมควรแล้วคิดว่าปลอดภัยแล้วก็เลยออกมาค่ะ เกดก็มาถึงสตาร์มินิมาร์ทอุ้ยเขามีน้ำแข็งแจกฟรีค่ะ อุ้ยดีจังอะใครมาแจกกันนะคงจะเป็นของที่นี่แหละเขาแจก ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ 39-40 องศาทุกวันเลยอะ ร้อนมากอะจะออกมาข้างนอกอะคิดว่าเอ๊ะถ้าออกไปอะจะตายไหมนะ ตายเพราะความร้อนนะคะ ถึงแล้วค่ะสตาร์มินิมาร์ท คือว่าครั้งล่าสุดที่เกดมาเขาห้ามถ่ายค่ะแต่เกดก็เคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งตอนที่มากับเพื่อนนะคะ อ๋อเกดเห็นแล้วค่ะถ้าใครจะเอาน้ำแข็งก็เข้าไปขอถุงข้างในแล้วก็มาตักน้ำแข็งเองได้เลยอะค่ะ ตอนนี้คุณพี่เข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว แต่เกดอะเขาห้ามถ่าย แต่เกดจะลองเดินถือกล้องเข้าไปนะได้ไหม ได้แค่นี้นะคะข้างในเขาห้ามถ่าย เกดอยากไปซื้อปิ้งย่างในซอยนี้อะค่ะ เอ๊ะทำไมเขาเอาป้ายชื่อร้านลงแล้วอะอ๋อไม่ใช่ซอยนี้ <laughs> ซอยถัดไปค่ะแต่ว่าแถวแถวนี้เขาห้ามถ่ายอะค่ะเกดมาถ่ายทีไรจะโดน CQ ของโกลเด้นนะคะมาบอกว่าห้ามถ่ายนะทุกครั้ง ถึงแม้ว่าจะขี่มอไซค์แล้วก็ถ่ายอยู่เขาก็ขี่มอไซค์มาประกบแล้วบอกว่าห้ามถ่าย เราก็ต้อง ดูดีๆหน่อย อันนี้คือเกนติ้งสกายค่ะไปทางโน้นเป็นหน้าด่านค่ะเกดจะมาซื้อปิ้งย่างร้านนี้ค่ะร้านปิ้งย่างแววดาวค่ะ เขาว่าไม่ได้ปิดนะ เอ๊ะหรือว่าเกดเข้าทางผิดนะ อันนี้มันเป็นทางหลังร้านใช่ไหมอะ อ๋อหน้าร้านเขาอยู่ทางโน้นค่ะ มีคนนั่งในร้านด้วย นี่ค่ะปิ้งย่าง เฮ้ยเขาอ๋อ เดี๋ยวนะ ถ้าเราจะกินอะไรเราก็มาเลือกเลยค่ะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เกดจะกินอันนี้ค่ะ เบคอนพันเห็ดเข็มทอง เห็ดย่าง กระเจี๊ยบ คุณพี่เอากระเจี๊ยบไหมคะ
อ๋อ
เอ๊ะ อันนี้เราเอาที่เขาย่างเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ลูกชิ้นอะไรคะ
ไหนพี่ ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาคุณพี่เอาไหมคะ
อืม
เอาอะไรไหมคะ เอากุ้งไหม
อืม
ไส้ แล้วก็ไม่เอาอะไรละ เขามีเบอร์โทร เอ๊ะ ที่นี่มีบริการส่งไหมคะ
ส่ง
ส่งใช่ไหมคะ เขามีเบอร์โทรนะคะ เบอร์ไทยแล้วก็เบอร์เขมรโทรมาสั่งได้ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ประมาณ4 โมงเย็น
ร้านเปิด4 โมงเย็นปิดกี่โมงคะ
ปิดประมาณ ตี 2
ปิดตี 2ค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้คุณพี่ก็มาเอาไก่ค่ะ มีเต้าหู้ แล้วก็ ถ้าเพื่อนเกดมานะ เพื่อนเกดจะต้องกินฮอทดอกพันเบคอนนี้แน่นอนเลยค่ะ อันนี้เอาอะไรทาคะ เป็น น้ำมันเหรอคะ
ไม่ใช่พี่ ขาย
ไข่
จ้ะ
อ๋อ ที่นี่นอกจากมีปิ้งย่างแล้วมีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
ก็มีแต่ปิ้งย่างกับ ส้มตำผัดกะเพรา
ส้มตำผัดกะเพรา
แล้วก็ ข้าวผัดแบบ
ข้าวผัดแบบเป็นอาหารตามสั่งใช่ไหมคะ
ก็มีธรรมดาธรรมดา อาหารตามสั่ง
อ๋อ มีแต่ข้าวผัดกะเพราส้มตำ
จ้ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นปิ้งย่างทั้งหมดนะคะที่เกดซื้อวันนี้ค่ะ เกดซื้อใส่กล่องไปกินที่บ้านค่ะ อันนี้ผงอะไรอะคะ
พริกบง
พริกป่น อ๋อ นึกว่าผงปาปริก้า แต่มันก็จะมีรสชาตินะคะ อร่อยดี อันนี้ไม้เท่าไหร่อะคะ
ชุดนี้มา20
อันนี้ค่ะ
ชุดนี้เหมือนกันมา20 อันนี้ 10 บาท
อ๋อราคา อันนี้10 บาท อ๋อ ไก่อะ10 บาท แต่เป็นลูกชิ้น20
เห็ดหนูไม้30จ้ะ
เห็ดนี้ไม้ละ30ค่ะ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
10 บาท
กระเจี๊ยบ10 บาท น่ารักมาก
ชุดนี้20
อ๋อ แล้วก็เห็ดออรินจี้อะค่ะ20 บาท เครื่องเคียงของเขาอะค่ะ ก็จะมีน้ำซุปค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม2แบบค่ะ อันนี้เป็นคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อร่อยค่ะ
280
280
280
ขอบคุณค่ะ ร้านขายเครื่องสำอางร้านนี้ค่ะ อยู่มานานมาก แล้วก็ขายดีค่ะ ไปซื้อเก้าอี้ซักผ้ากัน เนี่ยค่ะ เกดจะซื้อเก้าอี้แบบนี้ เกดเคยมีตัวหนึ่งแล้วเกดเอาไปไว้ที่ทำงานแล้ว เอาไว้นั่งซักผ้า ร้านซักผ้าปิดน่ะ เครื่องสำอางเขาว่าของแท้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยอ่ะ ถ้าใครอยู่ปอยเปตแล้วขาดเหลืออะไรแวะมาร้านนี้ร้านเดียวได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องสำอางก็เป็นของแท้ค่ะ ราคาถูกค่ะ อันนี้เป็นธนาคารค่ะ ร้านกาแฟตั้งแต่เขาทำเป็น2ชั้นเกดก็ยังไม่เคยมาเลยอ่ะ คุณพี่อยากแวะซื้อข้าวโพดช่วยอุดหนุนเขาหน่อย ปลาตัวละ200ค่ะ เอาตัวไหนดีคะ เอาตัวที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ <laughs> เฮ้ยตัวไหนดีตัวนี้
อ่ะตัวนี้เหรอ
จ้ะ
ตัวน้องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ที่สุดแล้วอ่ะ สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ